ข่าวดีๆข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะขอเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนของจุฬานะครับชื่อว่า ChulaCov19 หรือ ChulaCov19 เป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า mRNA วัคซีนด้วยนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นที่เราสามารถจะทดสอบแล้วสามารถจะทดสอบในสัตว์ทดลองแล้วสามารถจะไปทดสอบในมนุษย์ครับนะที่ล่าสุดที่เป็นข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเริ่มทดลองฉีดในมนุษย์เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ หลักการของพวก mRNA วัคซีนเนี่ยก็คือว่าก็ใช้สารพันธุกรรมมันจะเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็สามารถไปสร้างโปรตีนของไวรัสได้โปรตีนของไวรัสที่เขานิยมทำกันของเรื่องโควิดจะเป็นเจ้าตัวโปรตีนที่เป็นปุ่มหนามครับเมื่อโปรตีนที่เป็นปุ่มหนามเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสามารถจะรับมือกับไวรัสได้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีไวรัสเข้ามานะครับจุดเด่นของวัคซีนเราเนี่ยนะครับก็คือว่ามันเป็นวัคซีนที่สามารถเก็บในอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีคือถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยวัคซีนอย่างพวกไฟเซอร์เนี่ยครับถ้าจะเก็บนานๆต้องเก็บแบบ-70 องศาเซลเซียสต้องเป็นตู้แช่เย็นพิเศษเลยการขนส่งก็ลำบากแต่ถ้า ChulaCov19 เลยเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่แรกเลยคิดว่าจะสามารถอยู่ที่อุณหภูมิตู้เย็นได้นะครับก็คือ 2-8 องศาเซลเซียสได้ถึง 3 เดือนถ้าที่อุณหภูมิห้องทั่วๆไปเลย 25 องศาเซลเซียส 2 สัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าการจัดเก็บเนี่ยถือว่าง่ายกว่า mRNA ยี่ห้ออื่นอีกข้อดีของ mRNA วัคซีนเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเนี่ยครับก็คือว่ามันผลิตได้เร็วนะครับคือถ้าเราดีไซน์ตัวสาย mRNA ที่เป็นรหัสพันธุกรรมของเชื้อโควิดได้เนี่ยดีไซน์เสร็จทำตัวหุ้มได้เสร็จเนี่ยก็ผลิตออกมาเลยครับแค่รู้สายพันธุ์ของเชื้อก็สามารถออกแบบวัคซีนในห้องทดลองได้นะครับใช้เวลาไม่เกิน 4 สัปดาห์ก็มีวัคซีนมาทดสอบได้ด้วยนะครับข้อสำคัญก็คือว่าการรองรับกับเชื้อดื้อยานะครับเพราะนี่คือสถานการณ์ใหญ่ของโลกตอนนี้แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีความกลัวของเขาว่ามีการรับมือต่างกันทั้งศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาบอกว่าขณะที่ว่าทำตอนนี้อยู่นะทำเชื้อตัวนี้นะเป็นตัววัคซีนรุ่นแรกใช่ไหมก็เตรียมการทำวัคซีนรุ่นที่2เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อจะรองรับนะพวกเชื้อสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ต่างๆเนี่ยนั้นถ้าได้ข่าวดีก็หวังว่าจะใช้ได้นะครับแล้วก็ประมาณไตรมาสที่4ของปีนะครับเราคงจะเริ่มรู้แหละว่ามันสามารถจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับ